5 กิจกรรมที่ช่วยปั่นโฟลว์พลังงานให้คุณเป็นคนที่มีอารมณ์ดีดีค่ะ ใครที่ศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูดเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วเนอะว่าการที่เรามีอารมณ์ดีเนี่ยเงินทองก็หลั่งไหลเข้ามา คุณก็จะเจอแต่เรื่องดีๆ คุณก็จะดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์และผู้คนต่างๆ ที่เป็นเรื่องดีเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ และนี่คือ 5 กิจกรรมที่จะช่วยปั่นโฟลว์พลังงานคุณ ให้คุณเนี่ยชนะแต่เช้าเลยนะคะ อันแรกก็คือการที่คุณรู้สึกขอบคุณทุกสรรพสิ่งค่ะ ตื่นนอนมาเท้าเหยียบพื้นให้คุณขอบคุณเลยนะคะ อย่างน้อยที่สุดขอบคุณวันนี้ที่คุณมีลมหายใจ 2. อยู่กับธรรมชาติค่ะ บางทีการที่คุณเนี่ยได้แบบมองนกมองไม้ มองต้นไม้หรืออยู่กับธรรมชาติแสงแดดนะคะ มันจะช่วยให้คุณเนี่ยอารมณ์ดีได้ 3. คือการหัวเราะค่ะ ทุกคนรู้ไหมการที่เราดูอะไรสนุกสนุกหรือแบบยิ้มหัวเราะให้กับตัวเอง หรือแม้แต่การยิ้มกับตัวเองหน้ากระจกแล้วก็ชมตัวเองว่าเออฉันสวยนะเนี่ยอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะช่วยให้คุณเป็นคนอารมณ์ดีได้ 4. ล้อมรอบตัวเองด้วยสื่อคุณภาพค่ะ ตื่นเช้ามาถ้าคุณฟังเพลงดีๆ ความหมายดีๆ หรือฟัง affirmation ฟัง self talk ที่ให้พลังงานบวกกับคุณในทุกๆเช้า สิ่งนี้ก็ทำให้คุณอารมณ์ดีได้ค่ะ และที่ 5 เขียนบันทึกค่ะ การที่เราเนี่ยจดบันทึกว่าวันนี้คุณตั้งใจสังเกตเห็นอะไร เรื่องราวดีๆ อะไรในชีวิต สิ่งนี้จะช่วยได้นะคะ เช่น วันนี้ฉันจะตั้งใจในการมองเห็นสิ่งดีๆ ของผู้อื่นค่ะ แล้ววันนั้นทั้งวันน่ะคุณจะพบ miracles หรือปาฏิหาริย์ของการจดบันทึกค่ะ เวลาคุณตั้ง intention หรือตั้งเจตจำนงไว้ว่า วันนี้ฉันจะฝึกมองเห็นเรื่องดีๆ ของคนอื่น คุณเชื่อไหมพอเวลาครูเซตความตั้งใจแบบนี้นะ วันนั้นนะไม่ว่าครูจะพบปะกับใครได้เจอใครนะคะ ครูมักจะมองเห็นเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ ที่เขาทำให้กับครูเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ ครูเนยชีวิตดีขึ้นรอบด้านด้วยการจดบันทึกใครชอบ 5 ข้อนี้บ้าง แล้วอยากฟังต่อไหมจริงๆมันมีอีกนะคะ พิมพ์คำว่าไปต่อมา